สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซี by Kanda นะคะ วันนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อที่ว่ามีใครแอบชอบเราอยู่ไหมนะคะ เอ่อใครที่แอบชอบเนี่ยก็ เอ่อให้ทุกคนนะคะนึกถึงเอ่อคนที่เราคิดว่าเขาจะแอบชอบเราไหมมีความรู้สึกดีๆกับเราไหมนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้นะคะมีสี่กองเช่นเดิมนะคะตอนนี้นะคะเรามา <laughs> คือทุกคนเนี่ยคือบางคนเนี่ย เอ่อหน้าตอนนี้มีหลายคนที่แบบว่าเหมือนฉีดแอลกอฮอล์เยอะๆเยอะๆอ่ะเราจำเป็นเราเรามันเป็นของจำเป็นที่เราต้องใช้เนาะแล้วพอฉีดมากๆเนี่ยมันบางทีคนทุกคนไม่ได้แบบว่ามือจะรับได้กับแบบแอลกอฮอล์บางคนก็สรรหาแอลกอฮอล์แบบ เอ่อถนอมมือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยพอหลังสุดท้ายแล้วเออหลังจากที่เราสมมุติเราลงไปไปตลาดนัดเนาะซื้ออาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าไปเออซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ หลังจากที่เราฉีดอะไรจนพอใจเสร็จแล้วเอาอันเนี้ยเช็ดเป็นเอ่ออันดับสุดท้ายเพราะเราคิดว่าพวกเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบเช็ดเช็ดก้นเด็กอะเนาะมันจะมี เออเหมือนมันจะละเอียดอ่อนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นมันน่าจะถนอมมือเราหลังจากที่ทุกคนพอเราไปซูเปอร์เนาะซื้อของเสร็จใช่ปะเราก็ฉีดแอลกอฮอล์มาอย่างโอ้โหโชกโชนเลยเนาะแล้วพอขึ้นรถปุ๊บนะเราก็เอาอันเนี้ยเช็ดมืออีกทีนึงเพื่อเพราะเพราะอันเนี้ยมันสะอาดมากแล้วใช่ปะเราก็เช็ดแอลกอฮอล์ออกไปเพื่อไม่ให้ไอตัวที่มันแอลกอฮอล์ที่มันแบบเข้มข้นมากเกินไปมันกัดมือเรานะอันนี้เราลองแนะนำเนาะถ้าใครใครเป็นก็หรือใครแพ้ก็ลองลองดูเนาะอ่ะมา มีสี่กองเช่นเดิมนะกองที่หนึ่งเป็นเอ่อจริงๆทุกอันเป็นเป็นมันนี่โปโกะเนาะเป็นแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นคลีนเน็กอ่า <coughs> อ่ะขอโทษทีค่ะเอ่ออันนี้เป็นกองที่หนึ่งเป็นมันนี่โปโกะที่มีรูปเด็กน้อยแล้วกันเนาะกองที่สองเป็นมันนี่โปโกะที่เป็นเอ่อซองสีน้ำตาลกองที่สามเป็นสีชมพูและกองที่สี่เป็นคลีนเน็กนะคะนึกถึงใครนึกถึงคนที่เราคิดว่าอาจจะมีความรู้สึกที่ดีให้เรานะคะอาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่แบบเอ่อเพศตรงข้ามก็ได้หรืออาจจะเป็นเอ่อใครก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเป็นมาใน มุมมองว่ารู้สึกดีกับเรานึกถึงคนคนนั้นนะคะเราเลือกหนึ่งกองค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตเก็บเนอะสอง สาม และสี่นะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะก็คือมานี่โปโกะเออเด็กน้อยเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะมา ดูซิว่ามีคนรู้สึกดีไหม <coughs> สำหรับกองที่หนึ่งนะโอ๊ยมันแคบเกินไปวันนี้อ่ะขยับหน่อย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าอ่าสำหรับคนคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะถามว่าในคำถามถามว่ามีคนแอบชอบไหมเนาะตอนนี้เนาะเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่า คุณใช้ชีวิต ตอนเนี้ยเอ่อเป็นปกติดีหรือมันเอออาจจะเพิ่งเกิดอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไร ที่เพิ่งผ่านไปทำให้ณตอนนี้เป็นชีวิตที่แบบว่าเหมือนแบบเรียบสงบผ่านไปก่อนคือคำตอบคือช่วงนี้อาจจะยังไม่มี คนที่รู้สึกดี หรือแอบชอบเราเลยเพราะอะไรเพราะวันนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ คุณเหมือนคุณมุ่งมั่น ในสิ่งที่มัน ถูกต้องยุติธรรมแล้วสิ่งที่ การตรงไปตรงมาของคุณเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ได้ไปมองถึงตรงนั้นว่าจะมีใครชอบหรือจะมีใครรู้สึกดีกับเราบ้างขนาดนั้นอะไรเงี้ยคุณโฟกัสไปที่อะไรเรื่องที่การตรงไปตรงมายุติธรรมถูกต้องไหมใช่ไหมควรไม่ควรนะคะเรื่องที่สองคุณ ยึดอะไรยึดตอนนี้คุณมุ่งมั่นไปกับการออมเงินหรือการทำอะไรที่สม่ำเสมอนะคะหรือการเก็บเล็กผสมน้อยอะไรที่คุณเออหรือมันเป็นความมัธยัสถ์นั่นคือสิ่งที่คุณโฟกัสไป เรื่องต่อมานะคะตอนนี้คุณกำลังชอบแต่งเนื้อแต่งตัวหรือทำ ทำตัวเองให้ดูดีออกสังคมหรือเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะข้อที่สามคุณมุ่งมั่นกับอะไรนะคะคุณมุ่งมั่นกับเอ่อข้อหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นการลดน้ำหนักสองหรือเอ่อคุณคิดว่าไขมันมันมากเกินไปหรือคุณคิดว่า จริงๆอาจจะผอมอยู่แล้วแต่ว่าเอ้ยไขมันส่วนเกินมันมากไปไหมแล้วก็หรืออาจจะคิดว่าเอ้ยตอนนี้อวบไปนิดนึงลดหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่คุณมุ่งมั่นน่ะนะคือณตอนนี้นะคะแล้วเรื่องสุดท้ายคุณเป็นอะไรคุณเออเหมือนคุณแบบ พยายามปกป้องตัวเองมากกว่าเพราะ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนหรือที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นแต่นะวันนี้คุณคิดว่าเอ้ยใครที่เข้ามาเนี่ยถ้าไม่ผ่านเกณฑ์คุณจะไม่ ไม่ให้ผ่านเข้ามาคุณจะคอยดูแลตัวเองนั่นแหละว่าเอ้ยอย่านะอย่านะคิดดีเปล่าคิดดีเปล่าไม่ดีอย่ามานะฉันไม่อยากเอ่ออะไรนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะคะนั่นณตอนนี้นะกองที่หนึ่งนะคะ คุณเป็นแบบนี้ก็คืออาจจะยังไม่ได้สนใจใครหรืออะไรก็ได้หรือก็ไม่ได้มองใครก็ได้ก็ปล่อยให้ไปสวยๆเลิศๆชัดๆไปวันๆนะตอนนี้เป็นแบบนั้นค่ะโอเคค่ะต่อไปกองที่สอง กองที่สองคนที่เลือกมันนี่ปุโก นะคะเป็นเอ่อซองเมื่อกี้เราบอกอันนี้สีน้ำตาลหรือสีส้ม สีอะไรก็ไม่รู้อะ ส้มอ่อนน้ำตาลอ่อน สีพีช สีอะไรก็ได้นะคะสำหรับกองที่สองเนาะ อ่ะโอเคนึกถึงคนที่คุณนึกถึงนะคะ นึกถึงคนที่คุณนึกถึงนั่นแหละ มีคนแอบชอบไหม อ่ะ คุณนะคะ คุณทำไม เรียงก่อน อันนี้ในหัวข้อที่ว่ามีใครแอบชอบเราอยู่ไหมเนาะถามว่ามีใครแอบชอบเราอยู่ไหมเราคิดว่ามีนะมีมีคน คนที่แอบชอบอะเหมือนคุณเลยคือคุณก็เอ่อตอนนี้คุณก็มีอะไรก็บอกใครไม่หมดมีเรื่องบางเรื่องที่ซ่อนความลับไว้หรือซ่อนไม่ถึงขั้นซ่อนก็อะปกปิดมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณที่คุณไม่อยากบอกใครเนาะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ามันก็ประมาณว่าคุณเนี่ยปกปิดทุกคนด้วยรอยยิ้มมันสดใสน่ารักจริงๆแล้วคุณก็มีเรื่องบางเรื่องที่แอบเก็บไว้นะคะแล้วใบที่สองแจ้งว่าอะไรอยู่ในสถานการณ์ทำไมสถานการณ์ที่ต้องเลือกละ ต้องเลือกหรือถูกเลือกนะคะ ไพ่ใบที่สี่บอกเราว่าเออสถานการณ์นี้มันแบบบางทีเราก็อาจจะอืม control หรืออาจจะจัดการไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบยิบยิบยิบคัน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 แสบแสบ แบบเหมือนโดนตามรังควานเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอยังจัดการกับเรื่องนี้ไม่ได้นะคะเรื่องที่สี่จะเจออะไรเหมือนว่าคุณอาจจะในเมื่อมันเมื่อกี้มันคุณเอ่ออยู่ในสถานการณ์ที่เลือกถูกเลือกหรือกำลังจะต้องเลือกหรือโดนเลือก จากใครจาก จากตัวคุณเองที่เป็นคนที่ปกปิดหรือจากผู้ชายที่เป็นคนที่ปกปิดเหมือนกันคุณจะเจอฝ่ายเพศตรงข้ามหรือฝั่งตรงข้ามที่ มันเออที่เขาแบบบอกไม่หมดมีเรื่องปกปิดเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์นี้คุณจะอาจจะกำลังทุบให้มันแตกหรือทำให้มันพังด้วยมือของคุณเองเพราะฉะนั้นในหัวข้อที่ว่ามีใครแอบชอบคุณอยู่ไหมมี มีทั้งคนที่แอบชอบคุณ หรือตอนนี้อาจกำลังไม่แอบชอบก็ได้อาจกำลังมีความสัมพันธ์หรือมันมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะตอนนี้ก็คือเรื่องเอ่อมือที่สองมือที่สามมือที่สี่คนนี้ไปพัวพันคุณไปพัวพันกับคนนั้นคนที่คุณแอบชอบมาพัวพันกับคุณแล้วไปพัวพันกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปัญหาตอนนี้นะคะแล้วอีกไม่นานเราคิดว่าคุณอาจจะทำให้มันจบลงไปหรือทำให้มันพังไปด้วยน้ำมือของคุณเองก็เป็นได้นะคะโอเคค่ะต่อไปกองที่ สามนะคะสำหรับคนที่เลือก อ่ามานิปโก ผ้าเอ่อทิชชู่เปียก นะคะสีชมพู อ่ะ กองที่สามนะคะมีใครแอบชอบ เราอยู่ไหม คนนั้นจะชอบเราอยู่ไหมนะ อืม กองนี้เรียกได้ว่าอาจจะไม่มีคนแอบชอบเหมือนเหมือนเหมือนกองที่หนึ่งเนอะแต่ว่ามีสถานการณ์อะไรนะคะตอนนี้คุณนะคะหรือจริงๆแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามี มีคนแอบชอบหรือไม่มีคนแอบชอบอ่ะคุณก็บางทีคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างหรืออาจจะไม่มองมันเต็มเต็มตาบ้างหรือปล่อยมันไปจะชอบไม่ชอบก็ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของคุณนะคะคือคุณไม่ได้เปิดกว้างขนาดที่จะแบบว่า มองหาว่าใครแอบชอบคุณหรืออะไรเงี้ยบางทีคุณก็ปิดไว้ด้วยปิดปิดปิดกั้นตัวเองไว้ครึ่งนึงด้วยเพราะอะไรเพราะตอนนี้นะคะคุณคิดว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วที่มีเพื่อนสนิทคนรู้ใจมีพี่น้องมีเพื่อนที่คอยดูแลกันมีเอ่อมีแม่หรือมีใครมีเพื่อนร่วมงานที่ถูกใจให้คำปรึกษากันตรงนั้นน่าจะเพียงพอแล้วนะวันนี้ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องอะไรอยากจะให้เอ่อณณตอนนี้มันผ่านไปมากกว่ากับเรื่องที่ จะต้องฝ่าฟันหรือกับเรื่องที่กัดการ การกระทำการทำงานหรือชีวิตนะวันนี้อยากจะผ่านไปมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องเรื่องว่ามีใครมาชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วตอนนี้นะคะอยากจะให้มันผ่านไปเรื่องอะไรอีกเรื่อง เรื่องการเงินหรือเรื่องเรื่องเอาชีวิตรอดอ่ะอยากจะผ่านไปแบบนั้นมากกว่าเอ่อเงินที่มีอยู่ก้อนนึงเนี่ยก็กอดเอาไว้ก่อนนะคะคิดว่าเอ้ยให้ให้ให้มันรอดไปจากตรงนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งโฟกัสเรื่องชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วผลสุดเอ่อบทสุดท้ายนะคะคุณเอ่อน่าจะพยายามเอ่อเหมือน เอ่อฝึกฝีมือหรือทำงานอะไรให้มัน มันมันผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปหรืออยู่อยู่ณวันนี้อยู่ในสถานคุณคิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงอ่ะมันยังไม่น่าจะมีเอ่อความรักที่สดชื่นขนาดนั้นมันยังไม่พร้อมเอ่อคุณน่าจะรอให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนแล้วถึงจะเปิดใจดูแต่ไม่ใช่ปิดคุณก็ไม่ใช่คนที่ปิดกั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เพียงแต่ว่าหลายๆอย่างมันยังไม่ได้พร้อมขนาดที่แบบว่า เออถึงเวลาหาคู่ละอะไรเงี้ยเทศกาลหาคู่ฤดูหาคู่มาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ใช่ให้มันผ่านเรื่องที่ไม่ดีหรือวิกฤตการณ์อะไรวิกฤตอะไรของคุณณวันเนี้ยตอนเนี้ยให้มันผ่านพ้นไปจะดีกว่าแล้วค่อย แล้วค่อยเปิดรับ หรือเอ่อเปิดส่องการมองเห็น <laughs> เปิดการมองเห็นปิดการเปิดการปิดกั้นปิดกั้นเนาะโอเคค่ะ ผ่านไปได้อยู่แล้วเนาะ ทุกคนผ่านไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจให้อะค่ะมากอง สุดท้ายสำหรับคนที่เลือกคลินิก คลินิกคิด น่า อืม อืม มีคนแอบชอบไหมหรอ อืม กองนี้ก็ไม่โฟกัสอีกอ่ะ ไม่ คุณอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสเต็มที่ขนาดนั้น ตอนนี้คุณกำลังอะไร เอ่อ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ประสบความสำเร็จทุกรูปแบบ อะไรที่ทำมาแล้วสักพักใหญ่เนิ่นนานละ มันประสบความสำเร็จ มันออกดอกออกผลละ มันเป็นความภูมิใจ มันเป็นอะไร มันเป็นการ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเงินเดือนขึ้น หรือประจบรับปริญญา หรือมีงานเลี้ยงอะไรที่มันจบการศึกษา หรือ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณอยากอะไร คุณอยาก คุณอยากออกโบยบินมากกว่า คุณอยากมีอิสระ คุณอยาก คุณอยากไปแล้ว หรือ เอ่อ คุณมีความคิดที่จะหาลู่ทางหา หา หาทางที่จะไปมากกว่า คุณไม่อยากอยู่ณตรงนี้แล้วนะคะ ส่วน เอ่อ จริงๆแล้วคุณก็มองหาอยู่แค่ครึ่งนึงนั่นแหละ อีกครึ่งนึงคุณก็ มีใครแอบชอบไหมก็มองครึ่งนึง ไม่มีใครแอบชอบก็ไม่เป็นไร เพราะคุณ เอ่อ หรือกำลังจะโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็น เอ่อ มีเรื่องที่ดีอาจจะเป็นเรื่องที่ได้รับผลประโยชน์ ได้รับเงินเดือน ลงทุนน้อยได้เยอะหรืออะไรงั้นมากกว่านะคะ แล้วตอนนี้มันอาจจะเหมือนเป็นมีการเริ่มอะไรที่เหมือน เอ่อ ทำอะไรสามคนนะคะ มันมีอะไรที่ต้องทำสามคนแบบไม่ถนัดไปแบบช้าๆ มันคืออะไร ข้อหนึ่งมันคืองานเป็นทีม ข้อสองมันคืองานติดต่อเจรจาเจรจาธุรกิจสามคน หรือทำอะไรไม่ถนัด หรืออาจจะต้องทำอะไรก็ตามที่เป็นสามคน ณ วันนี้คุณกำลังทำอยู่ นั่นเองนะคะ โอเค หมดแล้วรอกองที่สี่ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เอ่อ หายใจลึกๆนะคะ เอ่อ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ